แพนเค้กปลื้มได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าขอบคุณสามีดีเด่นขึ้นรับแทน นับว่าเป็นนางเอกชื่อดังมากฝีมือไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก สวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับแพนเค้กเขมมะนิดหากใครติดตามอินสตาแกรมของสาวแพนเค้ก จะเห็นว่าเธอสวมชุดไทยออกงานหรือสวมเดินรันเวย์อยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งล่าสุดมีข่าวดีเธอได้รับเกียรติจากกรมหม่อมไหมมอบโล่เกียรติคุณให้เป็นทูตอัตลักษณ์ไหมไทยประจำราชอาณาจักรไทย ที่สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาอาชีพด้านหม่อนไหมมาโดยตลอด ด้วยที่สาวแพนเค้กไม่สะดวกมารับเองอยู่ประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัวทางด้านสามี ที่หมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ได้ขึ้นรับรางวัลนี้แทน โดยสาวแพนเค้กก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกด้วยว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพนแพนเรื่องราวดีๆได้รับเกียรติจาก กรมหม่อมไหมเป็นทูตอัตลักษณ์ไหมไทยประจำราชอาณาจักรไทยเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาอาชีพด้านหม่อนไหมค่ะขอบคุณที่หมีนะคะปฏิบัติภารกิจแทนอย่างเรียบร้อย @saksunthornrice